เสร็จกิจกรรมดำน้ำละ กลับบ้านก่อนนะคะ ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัว แล้วรอติดตามพวกเราอีกนะคะว่าพวกเราจะไปไหนกันต่อไปกันค่ะทริปดำน้ำจบแล้วค่ะ ช่วงเช้าวันนี้นะคะ หลังจากในช่วงเช้านะคะ พวกเราไปดำน้ำที่แสมสารค่ะ ไปชมปลาสวยงาม ไปนั่งเรือชมวิวทะเล ถ่ายรูปสวยๆกันมาแล้วนะคะ พวกเราก็มารับประทานอาหารเที่ยงที่ร้านนี้ค่ะเฟรชเชลล่า ที่บางสะเรอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ ดูคณะของพวกเราคุณนะ โอ้ยเบิ่งดู ไม่รู้กินอะไรบ้าง
Coconut coconut
เอาสั่งมาก่อนค่ะ
หวานชื่นใจมาก
น้ำมะพร้าว
อ่า
Fresh fresh hello water.
ชื่นใจ
โอ้
037
นี่ดูค่ะแต่ละคนนุ่น
เนี่ยอร่อยมากค่ะหวานฉ่ำชื่นใจ
พูนนะหวานฉ่ำชื่นใจ ตอนนี้สดชื่นสดชื่นค่ะดูฝั่งนี้
ไปดำน้ำมารู้สึกสดชื่น
Keep whole.
ดู
Keep whole.
เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าพวกเราจะทานอะไรกัน สั่งไปแล้วค่ะ
ค่ะเรามาทาน้
โอ
น้ำมะพร้าวนะคะ
มะพร้าวสดๆเลยนะคะ
หลังจากขึ้นจากเรือเราจะได้สดชื่น
มะพร้าวยักษ์สดชื่นค่ะ
Coconut big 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 coconut
หิว
อันนี้เรามาร้านอะไรคะ
ร้านเฟรชเชลล่าค่ะ
เฟสเซล่าค่ะ
เฟรชเชลล่าที่บางเสร่ค่ะ สัตหีบชลบุรีค่ะ
มา
นี้แม่สั่งอาหารแล้วยังคะสั่งแล้วค่ะ
สั่งแล้วค่ะสั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอค่ะรออาหารตอนนี้ดื่มอะไรไปก่อนคะ
แล้วก็ดื่มน้ำมะพร้าวก่อน
ดื่มน้ำมะพร้าวไปก่อน
แล้วหนูสั่งอะไรไปล่ะคะตากล้องเราอ่ะ
<laughs>
หนูจะได้แบ่งอีกแล้วเนี่ย
สั่งเป็นราดหน้าค่ะ
ราดหน้าใช่ไหมคะโอ้น่ากินเนาะ
น่ากินน่ากิน
น่ากินนะ
เดี๋ยวรอดูค่ะว่าพวกเราจะทานอะไรกัน
ค่ะ
นะคะ อาหารจานแรกมาแล้วค่ะฝั่งนี้
มาแล้วค่ะกะเพราหมูกรอบค่ะ
กะเพราหมู
รสจัดค่ะ
กรอบนี่ค่ะป้าดจานฝั่งโน้นอะไรคะ
เปรี้ยวราดเปรี้ยวหวานข้าวราดเปรี้ยวหวา
ว้าวคุณน่ะ
น
หวานหมู
เปรี้ยวหวานหมูค่ะ
ค่ะอร่อยค่ะ
ด้านนี้เอาเปรี้ยวหวานหมูเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะนี่ก็ไข่เจีย้วค่ะไข่เจียวค่ะ
โอ ยฝั่งนี้ไข่เจียว
นำเสนอไข่เจียวด้วยค่ะนี่ค่ะ
เห็นไหมคะ ดูไข่เจียวอุ้ยไข่เจียวร้อนๆเลยค่ะน่ากินมากน่ากินมากน่ากินมาก
น่ากินน่ากิน
นี่ค่ะ ค่ะกินค่ะทานให้อร่อยนะคะ
เอาแชร์ได้นะคะทุกคนที่
ดูอาหารแต่ละชนิดนะคะพวกเราทานอาหารจานเดียวกันค่ะ
แม่เข้ามาแล้วค่ะเอายื่นมาเลยลูก
เห็นไหมคะ โอ้ ทุกคนมาอย่างหิวหิวค่ะ
หิวโหย
มาอย่างหิวหิวเพราะว่าเที่ยงตอนบ่ายๆไง เที่ยงตอนบ่ายๆอาทานให้อร่อยค่ะ เหลือใครยังไม่ได้เหลือ4 คนใช่ไหม
You yourself.
เรายังไม่ได้เลยสั่งก๋วยเตี๋ยว คั่วกลิ้งอะไรผัดอะไรนี่แหละ
คั่วไก่
คั่วไก่ <laughs> นี่ค่ะจานสุดท้ายที่มาค่ะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วทะเล แต่สังเกตนะคะ อาหารจานเดียวร้านนี้เขาจะเสิร์ฟมากับน้ำซุปทุกชนิดเลยเนาะเนี่ยเห็นไหม มีน้ำซุปทุกจานเลย นี่ ทางน้องก็กินแบบไม่เงยหน้าเงยตาเลยค่ะอร่อยอร่อยนะคะ หลังจากที่พวกเราทานอาหารเที่ยงแล้วนะคะ ก็มาที่นี่ค่ะ เคปบางสะเรมาถ่ายรูปกันนะคะ บรรยากาศที่ร้านเคป คาเฟ่นะคะ ที่เคปบางสะเรค่ะ เดี๋ยวช่วงกลางวันแดดร้อนๆนี่ ไม่มีคนเลย แล้วก็วันนี้เป็นวันทำงานด้วยนะคะ น้ำทะเลก็ลงไปไกลๆนะคะ แต่ร้านเขาจัดสวยค่ะ ก็มีการปรับปรุงใหม่เยอะแยะหลายอย่างนะคะ เมื่อมาเที่ยวบางสะเรสัตหีบอีกสถานที่หนึ่งที่แนะนำนะคะ ก็คือมหาร Coffee and Drink นะคะ หรือร้านกาแฟมหารค่ะ อยู่ในศูนย์ฝึกทหารใหม่นะคะ บรรยากาศเขาก็อยู่ติดทะเลนี่ค่ะ อากาศดีดีลมเย็นสบาย มีที่นั่งทั้งในห้องแอร์ด้านหน้า ด้านโน้นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ฝั่งอยู่ใต้ร่มไม้ตรงเนี้ย ก็เย็นสบายเช่นเดียวกันค่ะ อีกจุดหนึ่งที่พวกเรามานะคะวันนี้ นี่ค่ะ ร้านคาเฟ่อเมซอน เขาบอกว่าเป็นร้านคาเฟ่อเมซอนที่สวยที่สุดในประเทศไทยค่ะ มา เดี๋ยวพวกเราก็หมดสภาพ นี่ มาดื่มกาแฟเพิ่มพลัง ดูบรรยากาศของพวกเราที่มาร้านคาเฟ่อเมซอนนะคะ อยู่ในฐานทัพเรือสัตหีบนี่ค่ะ ดูความ <laughs> สนใจใส่อกใส่ใจในการถ่ายรูปค่ะ <laughs> เห็นนะคะ วิว น้ำก็ลดลงไปเยอะค่ะ แต่กำลังจะขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมคะ
อีกจุดหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเมื่อเรามาเที่ยวพัทยาก็คือ Three Mermaids Cafe and Restaurant นะคะ ซึ่งคาเฟ่แห่งนี้ก็ยังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวไม่เสื่อมคลายนะคะ วิวทิวทัศน์เขาสวยบรรยากาศดี โดยเฉพาะในตอนหัวค่ำที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าไป คนก็มาชมวิวกันนะคะ ถ้าใครจะเดินทางมาที่คาเฟ่แห่งนี้ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ หรือช่วงวันหยุดยาว คุณรตีแนะนำให้จองไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ เขาให้จองล่วงหน้าได้ภายใน 7 วันค่ะ ถ้าจะจองรังนกก็จ่ายค่ามัดจำหรือค่าจอง 2,000 บาทนะคะ หรือถ้าโซนอื่นๆด้านหน้าโซนตาข่าย 1,000 บาทสำหรับค่าจอง ค่าจอง 1,000 บาทหรือ 2,000 บาทเนี่ยจะไปรวมเป็นค่าอาหารและค่าเครื่องดื่มเมื่อเราเข้ามาใช้บริการดื่มหรือรับประทานอาหารนะคะ สมมุติว่าเราเข้ามารับประทานในวันนั้นหรือดื่มในวันนั้น 3,000 บาท แต่เราจ่ายเงินมัดจำหรือจองไปแล้ว 2,000 บาท เราก็จ่ายเพิ่มอีก 1,000 บาทนะคะ ส่วนพวกเราในวันนี้ที่จริงตั้งใจจะจองรังนกค่ะ แต่เผอิญว่ารังนกถูกจองเต็มล่วงหน้าไปหมดแล้ว พวกเราก็เลยไม่ได้นั่งรังนก ก็ถือโอกาส walk in เข้าไป แล้วก็ไปถ่ายรูปถ่ายบรรยากาศยามค่ำใน Three Mermaids Cafe and Restaurant วิวค่ำๆก็สวยงามไปอีกแบบค่ะ
และอาหารมื้อค่ำของวันนี้นะคะ เรามาที่พัทยาค่ะ ผักบุ้งลอยฟ้า นี่นะคะ พัทยาใต้สาย2ค่ะ ราชาข้าวต้มผักบุ้งลอยฟ้า เรามาทานอาหารค่ำที่ตรงนี้ละค่ะ วันนี้อาหารเบาๆค่ะข้าวต้มอร่อยอร่อยนะคะ
หลังจากรับประทานอาหารค่ำเสร็จแล้วพวกเราก็เดินทางกลับบ้านไปนั่งดื่มและนั่งคุยกันต่อที่บ้านค่ะ แล้วก็แยกย้ายกันเข้านอน เพื่อเอาแรงสำหรับที่จะเดินทางต่อในวันพรุ่งนี้ รอติดตามพวกเราไปนะคะ ว่าพรุ่งนี้พวกเราจะทำกิจกรรมอะไรบ้างสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ